ไม่ออนนะครับผม
ขอบคุณค่ะน้องเนเงินค่ะเดี๋ยวโอนตังให้เลยนะคะ300,000 บาทนะคะหน้าจอเลย กสิกรไทยนะครับตืดตืดตืด โหตาคุณแม่
ครูเบียร์ก็อึ้งไปเลยนะคะ
ได้ตกใจหนูอะไม่หนูอะเก่ง
คือเพิ่งขอเมื่อวานใช่ไหมคะ
No
มาใคร
จากใคร
วันก่อน
เมื่อวานเซนเมื่อเดินมาเลย
เซ
ชื่อว่านางสาวชุตีอะไรคะเนี่ย
นุติยา
โนติยา
นุติยานะครับโอนแล้วค่ะ300,000 บาทเรียบร้อย
ปรบมือจ้า
300,000เข้าแล้วเรียบร้อย สดสดหน้าจอ
ร้องไห้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะ
ไม่หนูแบบหนูเกรงใจนะ
ขอบคุณ ไม่เป็นไรขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากมากนะคะ
ค่ะขอบคุณเหมือนกัน